สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็จะแนะนำรูปแบบของรายการอีกรายการแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแนะนำแหล่งท่องเที่ยวให้ท่านได้รับทราบกันนะครับ จะเริ่มจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน เป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม หรือโบราณวัตถุโบราณสถาน หรือในเมืองที่ มีแหล่งท่องเที่ยวสามารถที่จะทำให้ท่านได้ แปลกหูแปลกตา ตื่นตาตื่นใจกับเมืองขอนแก่นนะครับ ขณะเดียวกันผมเองก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่นด้วย ฉะนั้นนะครับก็อยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับจังหวัดขอนแก่น ก่อนที่จะไปรู้จักกับแหล่งอื่นๆของประเทศไทยเรานะครับสำหรับจังหวัดขอนแก่นนั้นความเป็นมาในอดีตยาวนานนะครับ มีโบราณวัตถุโบราณสถานหลากหลายอย่างที่เรียนให้ท่านได้รับทราบแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือวัดกู่ประภาชัย สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญคือ เป็นสถานที่ตั้งของ แห่งที่ชาวจังหวัดขอนแก่นได้นำน้ำไปทำพิธีกรรมต่างๆ ในพระราชพิธีสำคัญที่กรุงเทพมหานคร ขณะเดียวกันก็อยู่ไม่ห่างจากวัดเจติยภูมิ หรือวัดพระธาตุขามแก่นนะครับ เอาละท่านผู้ฟังครับ เราจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อไปที่วัดกู่ประภาชัยครับ สำหรับวัดกู่ประภาชัยนี้เป็นวัดส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมระดับเยี่ยมของปี 2562 ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เป็นวัดที่ตั้งของกู่ประภาชัยครับ ซึ่งก็เป็นวัดที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบารายครับ ที่ได้นำไปประกอบพระราชพิธีในโอกาสต่างๆที่สำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกู่ประภาชัยก่อนนะครับ กู่ประภาชัยก็คือกลุ่มโบราณสถานที่มีลักษณะแผนผังอย่างเดียวกันกับโบราณสถานที่พบหลักฐานแสดงอโรคยาสารก็คือประกอบด้วยปรางประธานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีมุกยื่นทางด้านหน้า ด้านขวามือเยื้องไปข้างหน้าเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมที่เรียกกันว่าบรรณาลัย กู่ประภาชัยหรือบางคนก็เรียกว่ากู่บ้านนาคำน้อยนี้ ตั้งอยู่ในบริเวณบ้านนาคำน้อย หมู่ 1 และหมู่ 15 ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น อยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่นก็ประมาณ 57 กิโลเมตร การเดินทางไปตามเส้นทางเดียวกันกับพระธาตุขามแก่นนั่นแหละครับ โดยตรงต่อไปก่อนถึงสะพานข้ามคลองส่งน้ำจากลำน้ำพองก็เลี้ยวซ้ายตามถนนลาดยางเลียบคลองชลประทานแล้วก็เลี้ยวขวาสะพานเข้าหมู่บ้านนาคำน้อย ก็จะถึงที่ตั้งของกู่ประภาชัย ซึ่งก็อยู่ภายในวัดบ้านนาคำน้อย ลงรถท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ การเดินทางเส้นทางก็สะดวกสบายปลอดภัยครับ สำหรับกู่ประภาชัยนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมของขอมก่อสร้างโดยศิลาแลงและหินทราย สร้างในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรเขมรโบราณ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ก็คือราวพุทธศักราช 1720 ถึง 1780 ครับ สภาพปัจจุบันก็สลักหักพังลงไปมากพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามก็ได้รับการดูแลรักษาจากชาววัดและก็ชุมชนเป็นอย่างดี เป็นโบราณสถานที่น่าศึกษาและไปสักการะบูชา โดยมีพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ มีหินก้อนใหญ่ที่ถือว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์วางไว้บนแท่นที่ทำขึ้นใหม่ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ไปสักการะบูชา ฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนชาวไทยทุกท่านไปเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบยั่งยืนผ่านเส้นทางที่เรียกกันว่ากลุ่มหัตถกรรมคุ้มสุขโขสัมผัสวิถีชีวิตพื้นบ้านผ่านศิลปะแห่งความศรัทธาฮูปแต้มสิมอีสานครับ มาพูดถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่วัดกู่ประภาชัยนี้ก็สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โดยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญส่วนหนึ่งของปรางกู่ เพื่อเป็นการรองรับน้ำศักดิ์สิทธิ์เวลาทำพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาในยุคสมัยขอมครั้งอดีต ปัจจุบัน ก็ได้ประกอบพิธีทางพุทธศาสนาโดยพระสงฆ์9รูป9วัดมาเจริญพระพุทธมนต์ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน 5 เป็นประจำทุกปี ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ สำหรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ได้นำไปประกอบพระราชพิธีในโอกาสต่างๆดังนี้ครับ ครั้งที่ 1 ในโอกาสในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ 5 ธันวาคม 2530 ครั้งที่ 2 ในโอกาสในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 ครั้งที่ 3 ในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระชนมพรรษา 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 และครั้งที่ 4 ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลปัจจุบันเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 62 นี่คือวัดกู่ประภาชัย ซึ่งก็เป็นวัดที่มีความสำคัญ และเป็นวัดที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไปทำพระราชพิธีดังกล่าว อยู่เส้นทางเดียวกันกับการไปวัดพระธาตุขามแก่นครับ ห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่นก็ประมาณ 50 กว่ากิโลเมตรดังกล่าวครับ เดินทางสะดวกสบายครับ อยากจะขอเชิญชวนท่านไปเที่ยวนะครับ วัดกู่ประภาชัยแห่งนี้ ครั้งต่อไปเราก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นให้ท่านได้รับทราบกันต่อไปครับ สวัสดีครับ